มือใหม่ขายออนไลน์ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ความสำเร็จก้าวแรกออนไลน์ค่ะ ความสำเร็จก้าวแรกออนไลน์หลังจากที่เราสร้างเพจแล้วเราเริ่มที่จะทำคลิปนะคะ คลิปสั้นหรือคลิปยาวไลฟ์สดนะคะ ที่หน้าเพจของเราแล้วนะคะ เราจะมองเห็นความสำเร็จของเรา ก็คือมีผู้คนมีเพื่อนมาติดตามนะคะ พัฒนาทักษะในการพูดการนำเสนอของเราซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถนำเสนอสินค้า หรือนำเสนอตัวตนของเราได้เท่ากับว่าเราขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของเรานะคะมาจากการที่เราได้ลงมือทำและเห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของเรา ความสำเร็จก้าวแรกวันแรกเลยนะคะ เราก็กินใช้สินค้าเราก็โพสต์ความรู้สึกในการกินว่าเราประทับใจในสินค้านี้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็โพสต์ให้ลูกค้าเห็นความเปลี่ยนแปลงโพสต์ทุกๆวันค่ะ มาชงสินค้าให้ลูกค้ากินเห็นแล้วก็กินนะคะ ให้รู้สึกฟินอินไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วความสำเร็จก็จะวิ่งเข้าหาเราเองนะคะ ด้วยความสุขสนุกสนานและเบิกบานในการส่งมอบสิ่งดีๆให้ลูกค้าค่ะ